อาคารเตาเผาขยะติดเชื้อ ขนาดความกว้าง สี่สิบเจ็ด เมตร ลึก สี่สิบห้า เมตร ตั้งอยู่ที่ศูนย์กำจัดขยะมูลฝอยเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี ภายในอาคารบรรจุเตาเผาที่เผาขยะได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัมต่อชั่วโมง จำนวน สอง ชุด อาคารมีพื้นที่ใช้สอยจำนวน หนึ่งร้อย ตารางเมตร ด้านข้างของอาคารเตาเผาจะมีห้องเก็บขยะติดเชื้อขนาด สี่สิบ ตารางเมตร สามารถบรรจุถังขยะติดเชื้อได้ แปดสิบสี่ ถัง หรือ สามพัน กิโลกรัม และมีห้องล้างถังขยะพร้อมน้ำยาฆ่าเชื้อ ด้านหลังของอาคารเตาเผามีห้องเก็บก๊าซเชื้อเพลิงจำนวน สอง ห้อง และห้องเก็บขี้เถ้าจำนวน หนึ่ง ห้อง แก๊สที่เกิดจากการเผาไหม้จะถูกบำบัดให้ผ่านมาตรฐานของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ก่อนที่จะถูกระบายออกทางปล่องระบายแก๊ส แก๊สที่ระบายออกจะถูกวัดอย่างต่อเนื่องเพื่อนำไปแสดงผลด้านหน้าอาคารเตาเผา ส่วนด้านบนของหลังอาคารจะมีปล่องระบายฉุกเฉิน ในกรณีที่ต้องการระบายความร้อนออก เพื่อป้องกันการเสียหายที่เกิดขึ้นกับเตาเผา ในการทำงานปกติปล่องฉุกเฉินจะถูกปิดอยู่ ด้านในอาคารจะมีเตาเผาสองเตา แต่ละเตามีสองห้องเผา คือห้องเผาขยะแบบหมุนที่ควบคุมอุณหภูมิไม่ต่ำกว่า เจ็ดร้อยหกสิบ องศาเซลเซียส และห้องเผาควันที่ควบคุมอุณหภูมิไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน องศาเซลเซียส เครื่องป้อนขยะจะทำการชั่งน้ำหนักและป้อนขยะเข้าไปยังห้องเผาขยะแบบหมุน จากนั้นแก๊สออกจากห้องเผาควันจะถูกส่งมายังไซโคลนดักฝุ่นเพื่อดักฝุ่นหยาบก่อนจะนำเข้าไปสู่หม้อน้ำ อุณหภูมิของแก๊สที่ทางออกต้องไม่เกิน สามร้อย องศาเซลเซียส แก๊สจะไหลผ่านหอลดกรดและผ่านห้องพ่นผงคาร์บอน ฝุ่นที่เหลือจะถูกส่งไปยังระบบดักฝุ่นละเอียดโดยผ่านเซรามิกฟิลเตอร์และกำจัดไดออกซินโดยผ่านถุงกรอง แก๊สจะถูกดูดผ่านโบลเวอร์ ส่งไปยังปล่องระบายแก๊ส ก่อนออกจากปล่องจะถูกตรวจวัดด้วยระบบวัดแก๊สแบบต่อเนื่อง หรือ เซมส์ เพื่อนำไปแสดงผลยังด้านหน้าของอาคาร ส่วนขี้เถ้าที่ออกทางท้ายเตาหมุนจะถูกสายพานดึงออกมาสู่รถเข็นบรรทุกขี้เถ้า เพื่อนำไปกำจัดแบบถูกวิธี ความร้อนที่ได้จากหม้อน้ำสามารถนำไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้